จากซีรีส์ก่อนหน้าที่เราพูดถึง Windows Collection ในเรื่องของการใช้งานทั่วไป Everyday พี ซี Collection ครับ วันนี้ Collection ที่เหมาะกับอีกกลุ่มผู้ใช้งานที่ต้องบอกว่ามีความ Advanced เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ Performance พี ซี กลุ่มผู้ใช้งานที่ต้องการการใช้งานที่มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม นอกเหนือจากการใช้งานทั่วไปแล้วเนี่ยกลุ่มผู้คนเหล่านี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าเหล่านี้มองหาอุปกรณ์ที่ หนึ่ง แน่นอนต้องเร็วครับ สอง รองรับการใช้งานที่สามารถทำหลายอย่างพร้อมกันได้แบบ multitasking และสุดท้ายคือรูปแบบของการใช้งานที่เพียงพอต่อแอปพลิเคชันบางตัว แต่ไม่ถึงกับขั้นที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมที่เป็นเกมที่มีความ intensive ของคอนเทนต์หรือเกมที่มีความรายละเอียดต่างๆจำนวนมาก อันนั้นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะพูดถึงหลังจากนี้ในรูปแบบของ High Performance พี ซี และสำหรับ Performance พี ซี เนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเหมาะกับใคร มันก็จะมีตั้งแต่กลุ่มของนักเรียนนักศึกษาเช่นเดียวกัน แต่มีซอฟต์แวร์เฉพาะในการทำงานที่เฉพาะเจาะจงในการใช้งานบางโปรแกรม หรือจะเป็น Professional บางกลุ่มครับ หรือจะเป็นในมุมของ Casual Gaming เองก็สามารถมองหาอุปกรณ์ตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นทำงานเล่นเรียนหนังสือ และก็ Entertainment ก็ยังคงอยู่ในซีรีส์ของตัว Windows Collection สำหรับ Performance พี ซี เนี่ยหัวใจสำคัญคือในเรื่องของการทำงานที่เน้นเรื่องของประสิทธิภาพด้วย บวกกับการทำงานแบบ multitasking แต่ไม่ถึงกับขั้น Advanced ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Performance พี ซี จึงออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่รองรับการทำงานแบบหลากหลายซอฟต์แวร์หลากหลายโปรแกรมพร้อมกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของราคาเองก็สมเหตุสมผลด้วย บวกกับจริงๆต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่เพียงแต่ดีไซน์ที่เป็น traditional laptop หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอย่างเดียวครับสำหรับ performance พี ซี เองอาจจะอยู่ในรูปแบบของ convertible หรือแบบ two in one ยกตัวอย่างเช่น Microsoft Surface เป็นต้นที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดในการใช้งานได้หลากหลาย และสุดท้ายครับความปลอดภัยความง่ายในการใช้งานก็ยังเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่า Windows สิบเอ็ด เองครับก็รองรับกับการใช้งานที่ครบถ้วนด้วยปลอดภัยด้วย แล้วก็ทำให้เราสามารถทำงานเร็วขึ้นในเวลาที่น้อยลง ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับสำหรับรูปแบบของ Performance พี ซี เนี่ยแน่นอนเลยเรื่องของ Multitasking Windows สิบเอ็ด เองเรามีคุณสมบัติที่เรียกว่า Snap ครับนอกเหนือจากการ Snap ในรุ่นใหม่เนี่ยที่เราสามารถใช้ตัวช่วยในการ Snap ผ่านหน้าจอ Touch ได้แล้วเนี่ยรู้หรือไม่ว่าเรามี shortcut ในการ Snap เพราะฉะนั้น Performance พี ซี สำหรับสาย Pro เองก็สามารถใช้ shortcut Logo Windows ครับกับตัว Z หรือตัว Z เนี่ยในการ multitasking แบ่งโปรแกรมยกตัวอย่างเช่น ผมเปิด Microsoft Word ไปเครื่องหนึ่งและอีกเครื่องหนึ่งผมเปิดโปรแกรมในการจะรันวิดีโอเพื่อทำสคริปต์ต่างๆ หรือจดเป็น teleprompter ต่างๆ ก็สามารถใช้รูปแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเปิดโปรแกรมตัวหนึ่งทำงานไปด้วย แล้วอีกโปรแกรมตัวหนึ่งในการฟังเพลง หรือว่าจดโน้ตตามไปด้วย ก็สามารถที่จะใช้ Snap ได้ รองรับการใช้งานสูงสุดถึง สี่ แอปพลิเคชัน หรือ สี่ โปรแกรมพร้อมกัน อย่าลืมนะครับ shortcut ที่เราใช้วันนี้เนี่ยเราสามารถกดโลโก้ Windows กับตัว Z หรือตัว Z บนคีย์บอร์ดของเราได้ แล้วก็ สามารถเลือกได้เลยว่าต้องการแบ่งไปบริเวณไหนของหน้าจอได้ ก็จะมีตั้งแต่หน้าจอ sizing หลากหลายเลยที่เราสามารถรองรับการ snap ได้ โดยที่หน้าจอขนาดใหญ่เนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ยี่สิบสี่ นิ้วขึ้นไปเราสามารถ snap คอลัมน์แนวตั้งเนี่ยได้สูงสุดถึง สาม โปรแกรมแนวตั้งเลย อันนี้ก็เจ๋งมากๆเวลาเราเชื่อมต่อกับ external monitor หรือ display ข้างนอกนะครับ ที่สำคัญคือย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านอกเหนือจาก performance ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีแอปพลิเคชัน built-in เช่นเดียวกับตัว Windows Everyday Collection ครับ แต่ก็จะเพิ่มในกลุ่มของ Catalog ที่มันเยอะขึ้นยกตัวอย่างเช่นเรื่องของตัว Photo Editor เนี่ยแล้วก็มีโปรแกรมในการตัดต่อวิดีโอด้วยอย่าง Clipchamp เป็นต้น หรือจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ ความง่ายในการใช้งาน Windows สิบเอ็ด เองก็ครบถ้วน โดยที่มารองรับรูปแบบการใช้งานที่หลากหลายด้วย จะเป็นการ touch หน้าจอ Windows สิบเอ็ด Start Menu แบบใหม่ จะเป็นการใช้งาน Gesture ต่างๆ หรือจะเป็น File Explorer แบบใหม่เอง ตรงนี้ครอบคลุมในการใช้งานที่ Performance พี ซี เนี่ยนอกเหนือจากการทำงานแบบ Multitasking แล้ว แอปพลิเคชันที่ติดตั้งจากภายนอกแล้ว Microsoft Store เองก็มีแอปพลิเคชันที่รองรับคุณสมบัติอย่าง Pro เพิ่มเติมเข้าด้วยยกตัวอย่างเช่น Photoshop เป็นต้นหรือจะเป็น โอ บี เอส Studio ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานง่ายภายในคลิกเดียวผ่าน Microsoft Store ด้วยสำหรับกลุ่มของ Performance พี ซี ที่เราแนะนำวันนี้ครับ เน้นประสิทธิภาพเลยเนี่ยมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น Surface Laptop ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Microsoft เอง ดีไซน์บางเฉียบ มี สอง ไซส์หน้าจอด้วย สิบสามจุดห้า นิ้ว แล้วก็ สิบห้า นิ้วเอง มาในวัสดุอลูมิเนียมอลลอยที่ดูสวยงามพรีเมียม คีย์บอร์ด Touchpad ขนาดใหญ่พิมพ์มันมากเลย แล้วก็หน้าจอสวยงาม แล้วก็เทคโนโลยีของแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันสำหรับ Microsoft Surface Laptop ห้า ก็มีตัวเลือกของตัว ซี พี ยู ทาง Intel ที่หลากหลายตั้งแต่ ไอ ห้า ถึง ไอ เจ็ด ครับ หรือจะเป็นตัว เอช พี Envy เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ตรงนี้ต้องบอกว่ามีคำว่า สามหกศูนย์ ในซีรีส์ของ เอช พี เนี่ย Convertible ในการ flip เปลี่ยนร่างจากโน้ตบุ๊กปกติในการนำเสนองานก็แค่พลิกลงมาแล้วก็ทัชหน้าจอ หรือจะเป็นการใช้งานในรูปแบบของ Entertainment ต่างๆ Monitor Mode Studio Mode เป็นต้นก็ทำได้ หรือจะเป็นในฝั่งของ Lenovo เองก็มี Yoga เจ็ด ไอ หรือ Yoga เจ็ด ไอ ตรงนี้ก็จะเป็น ทู in วัน เช่นเดียวกันนะครับ รองรับการใช้งานร่วมกับตัว Stylus หรือปากกาด้วยในการเซ็นเอกสารจดโน้ตต่างๆ ใช้งานแนวตั้งในแบบ Portrait Mode เนี่ยก็ทำให้เราสามารถใช้งานในรูปแบบของ Lecture หรือสมุดโน้ตที่มันคล่องตัวมากๆเลย แล้วก็เรื่องของวัสดุของทาง Yoga เองเนี่ย convertible ในการ flip ต่างๆเนี่ยก็ครบถ้วนพร้อมกับพอร์ตที่มาครบครัน สุดท้ายครับในฝั่งของ Dell เองแล้วก็จะมี Dell Inspiron สิบสี่ Plus ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เหมาะกับการทำงานด้วย แล้วก็ประสิทธิภาพดีมากๆ เพราะฉะนั้นสายทำงานที่มีการใช้งานอย่างเช่น กลุ่มพนักงานออฟฟิศต่างๆ ที่มีการเปิดอย่าง Outlook ไปด้วย แล้วมีการส่งเมลไปด้วย แล้วมีการทำงานหลากหลายโปรแกรมควบคู่กับโปรแกรมเฉพาะขององค์กรหรือบริษัทไปด้วยเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่าอัตราส่วนหน้าจอนอกเหนือจาก Surface Laptop ห้า เนี่ยแบบ สามต่อสอง แล้วทาง Dell เองก็มีอัตราส่วนหน้าจออีกใกล้เคียงเลยเรียกว่าเป็น สิบหกต่อสิบ ก็สามารถแสดงข้อมูลบริเวณบนกับล่างเนี่ยได้เยอะมากยิ่งขึ้น เพิ่มพื้นที่ในการทำงานที่มันครบถ้วนด้วย แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วเวลาไปข้างนอกด้วย นี่ก็เป็นรูปแบบของตัว Performance พี ซี นะครับที่ต้องบอกเลยว่าได้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ตอบโจทย์การทำงานแบบ multitasking ด้วย และก็ยังคงไว้ซึ่งความปลอดภัยเช็คเช่นเดียวกับตัว Everyday พี ซี Collection เลย และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ High Performance พี ซี ครับ ผมกอล์ฟไปแล้วครับ สวัสดีครับ